อโยให้สวัสดีคุณผู้ชมในทุกท่านด้วยนะครับผมอยู่ผมเป็นใครผมชื่อ Kutcha นะครับผมโอเคนะครับวันนี้ผมอยู่ในเกมของ Minecraft นะครับผมอยู่กับในTwilight Forest นะครับในตอนนี้ผมอยู่ใน mod ของ Crundee Craft นะครับโอเคครับผม mod นี้ผมถูกสร้างขึ้นมาโดย S Sunday แล้วก็ Craner ครับผมโดยการ เอา mod นี้ผมมาแกล้งกันเล่นนะครับผมโอเคเลิกก่อนนะครับตอนนี้ครับผมเรามาอยู่ตรงหน้าปราสาทของตัวเกสยักษ์แล้วนะครับผมถ้าเราฆ่าตัวนี้ได้นะครับ biome ต่อไปที่มันจะปลดล็อกครับผมนั่นก็คือ biome ของหิมะนะครับซึ่งเราจะต้องไปฆ่าเยตินะครับผมมันถึงจะปลดล็อกได้นะครับปลดล็อกอีก biome หนึ่งอะนะครับผมซึ่งมันมีบอส2ตัวผมไม่รู้อีกตัวหนึ่งมันคืออะไรนะแต่ว่าตัวที่1ก็คือเอลฟาเยตินะครับผมโอเคนะครับตอนนี้ครับผมเราไม่พูดพร่ำทำเพลงนะครับไปฆ่าตัวอาเกสนั่นก่อนเลยนะครับผมอาเกสเนี่ยครับผมโอเคดูแล้วมันรู้สึกค่อนข้างที่จะแตกต่างกับตัวเกสธรรมดานะครับเพราะว่าดูแล้วแม่งเป็นปลาหมึกเลยนะครับผมสวัสดีครับคุณปลาหมึก Oh my gosh โอ้เดี๋ยวฟ้าแม่งผ่าสิกูด้วยแหละ อันนี้มันเป็นตัวพิเศษแบบนี้น่ะ เดี๋ยวใจเย็นผมจะต้องตีหนวดมันแบบเฮ้ยจริงๆแล้วตัวนี้มันเป็นตัวพิเศษนะครับ คุณผู้ชมครับดูดีครับมันมีแสงออร่าโผล่มารอบตัวนะครับแล้วกูจะฆ่ามึงยังไงวะเนี่ย เลือดแม่งก็เยอะกว่าชาวบ้านนะครับ ไม่เป็นไรนะครับเราจะมาสำรวจข้างในนี้กันนะครับผมรู้สึกว่ามันจะมีวิธีการฆ่ามันอยู่นะถ้าจำไม่ผิด กดตรงนี้ป่ะ นะครับมันมีวิธีการฆ่ามันอยู่นะหรือว่าเราจะตีมันสดๆก็ได้นะครับถ้าเรา มีเวลามากพอนะครับผมมันนี่อะไรครับเนี่ย ว้าว นี่อะไรเนี่ย เอามาเฮ้อะจริงๆนี่อะไรครับเนี่ยว้าว ว้าว เดี๋ยวดิ ผมยังไม่ทันได้ทำอะไรเลยอะผมได้อันนี้มาแล้วอะ ให้ตายเหอะ เฮ้ยจู่ๆผมได้อันนี้มาเลยเหรอวะ เฮ้ยง่ายไปมั้ง ง่ายไปหรือเปล่า เฮ้ย ไม่น่าใช่ไม่น่าใช่แต่ไม่เป็นไรเราจะฆ่าตัวนี้ไปก่อนนะครับจู่ๆผมได้ รูปปั้นเทวรูปของมันมาเลยนะครับผมซึ่งผมก็ไม่รู้นะครับว่ามันเอามาทำไมนะครับผมแต่ตอนเนี้ยกูขอฆ่ามึงก่อนได้ไหมครับมึงนี่ฆ่ายากมากครับผมรู้สึกว่าตัวนี้นะครับมันเป็นตัวพิเศษแล้วมันก็ฆ่ายากสุดๆไปเลยนะครับ ผมจะทำยังไงมันถึงจะ ตีมันได้วะนั่นน่ะนั่นไงเพิ่งตีมันได้อะคุณคิดดูดิครับ งั้นกูแม่งไล่กดที่ขวาสิมึงแล้วกันนะครับ ในเมื่อตีสดๆไม่ได้กูว่าไล่ใช้นี่จิ้มสิมึง แล้วเมื่อไหร่มันจะตายวะเนี่ย เหมือนกูไปเล่นกับ มันผมตีกับคิงอยู่นะครับผมแต่ว่าตอนนี้นะฮะผมมีอะไรที่แบบนี่นะครับ คือตอนนี้นี่อยากใช้อะไรแบบหวดหน้ามันมากเลยครับเพราะว่ามันช้านะครับจังหวะนี้กระโดด drop ตัวไปแล้วก็ตีนะครับผมตีหน้าแข้งตีหน้าแข้งเดี๋ยวมันลดทีละเท่าไหร่เองวะเนี่ยน่ะผมก็ดันติดอะไรด้วยก็ไม่รู้อ่ะ นี่นะอย่าเพิ่งยิงอย่าเพิ่งยิงใจเย็นใจเย็นอย่าเพิ่งยิง นี่นะครับเลือดมึงมีเป็นพันเดี๋ยวเจอนี่แหละนี่ไล่ยิงแบบเรียงตัวนะครับผมโอ้โหตายยากสุดๆฉุดไม่อยู่นะครับฝนเริ่มตกแล้วนะครับผมเพราะว่าเป็น particle effect ของไอตัวนี้นะครับ นับว่าค่อนข้างที่จะ asshole มากเลยทีเดียวนะครับสงสัยผมไปฆ่ามันตอนที่ ผมไปฆ่ามันตอนที่ map ยังไม่เปิดนะครับมันก็เลยไม่ยอมปลดล็อก biome หิมะให้ผมนะครับผมโอเคไหนๆมันก็ไหนๆมันก็โผล่มาอีกตัวหนึ่งแล้วครับแล้วก็ช่างหัวมันนะครับก็ฆ่ามันแม่งเลยครับ ชิวๆนะครับผมจังหวะนี้ ชิวๆพี่อะไรนะครับคุณนั่งกดคลิกขวานิ้วกูจะหงิกตายอยู่แล้วครับ เดี๋ยวใช้นี่ขุดหน้ามึงได้ไหมครับเดี๋ยวจำได้ว่ามันมีการเพิ่มเลือดด้วยหรือเปล่านะเจ้าตัวเนี้ยมันจะมีลูกน้องของมันหรือเปล่าที่มันแบบออกมาแม่งให้แดก <laughs> ออกมาให้ตัวนี้มันแดกอะครับ เนาะไม่เป็นไรผมจะไม่เสียเวลากับคุณแล้วนะครับผมจะทำการฆ่ามึงด้วยอย่างนี้แหละครับกูจะไม่ใช้มีดนี่ไปไล่จี้มึงเลยครับ cleaver กูทำห่าอะไรไม่ได้เลยครับนั่นน่ะโอเค โอเค จะตายยังวะ ไม่แพ้มึงเจอข้าวสารเสกกูหน่อย โคกว่ามึงจะโอ้ย อีกนัดหนึ่ง โอ้ my goodness กูว่ากูกลับไปใช้เหมือนเดิมนะดีละ <laughs> อันนี้ดีแล้วนะครับ damage ถ้าทางน่าจะพอๆกันแต่อันนี้น่าจะลดเร็วกว่าเปล่าวะ ไม่เลยครับ ไม่เลยครับ มันไม่ต่างกันเลยครับ ใช้อันไหนก็เหมือนกันนะครับแต่ว่าอันนี้นี่ผมชอบตรงที่นี่มัน สแปมได้รัวๆนะครับผม แม่ชอบมากเลยครับจังหวะนี้นี่เรา ล่อมันออกมาไกลไกลปราสาทเกินไปแล้วครับให้มันกลับมาตรงปราสาทหน่อยครับ กลับมากลับมา อย่างนั้นแหละครับ อย่างนั้นแหละครับ เดี๋ยวมึงใจเย็นใจเย็นใจเย็นคืออันนี้ของผมมันแบบผมยังไม่ได้อัปเกรดมันนะครับมันก็เลยช้า ช้ามากไอ้ ยตรงนี้ผมน่าจะทำ อะไรนะที่มันเป็นธนูเหมือนกันอะคือเขาเรียกอะไรวะ มันเป็นที่ยิงหน้าไม้อะเขาเรียกว่าหน้าไม้แล้วนะครับตรงนี้น่าจะทำหน้าไม้เอาดีกว่าผมที่เดริลใช้นะครับมันน่าจะดีกว่า crossbow ป่าวะ ใช่เขาเรียกว่า crossbow นะครับ ใช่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  crossbow นะผมแต่ตอนนี้กูขอฆ่ามึงเถอะก่อนที่กูจะทำ crossbow เนี่ยครับ จังหวะนี้นี่บอกได้เลยนะครับว่ามึงนี่ตายยากมากเนี่ยครับผม เดี๋ยวใจเย็นใจเย็นใจเย็นโอ้ยฟ้าผ่าดีนะที่ชุดกูไม่เป็นไรชุดกูเป็นชุดของอะไรวะเอเดนเปล่าใช่ชุดเอเดนนะครับเพราะฉะนั้นไม่ต้องห่วงครับผมว่าชุดกูจะเจ๊งนะครับแล้วก็เลือดกูก็ไม่ลดง่ายๆด้วยนะผมจังหวะนี้นะฮะเยี่ยมไปเลย แหมผมนี่แบบกดคลิกขวาแบบชิวๆนะฮะแต่มันไม่ชิวเท่าไหร่ตรงที่ นิ้วผมนะครับจะเคล็ดอยู่แล้วนะครับจังหวะนี้เพราะฉะนั้นเราจะทำการสแปมใส่มารัวๆครับจริงๆนะเว้ยเอากลับเข้าไปกิน <laughs> ตะกี้มันกับว่ากดคลิกขวาแล้วมันแม่ง ลูกกระสุนของผมไปโดนกับลูกระเบิดมันนะครับปรากฏว่าเอากลับเข้าปากมันนะครับผมอร่อยเหมือนเดิมนะครับ ค่อยบ้วนออกมาใหม่นะลูกเดี๋ยวมึงกลับมาที่ฐานของมึงก่อนได้แล้ว ทางนี้ดูทำหน้าตูด ทำหน้าตูดอ้อ my goodness เดี๋ยว มึงอย่าเพิ่งหายไปดิวะ กลับมาก่อน กลับมาก่อนดิให้ผมฆ่าคุณได้สักทีเดี๋ยวจริงๆแล้วผมจะหย่อนตัว drop แล้วก็ใช้ดาบนี่ฟันแล้วนะครับ โอเคจังหวะนี้ใช้นี่ก่อน หย่อนตัว เดี๋ยว หย่อนตัวเออจ้าผ่ากลางกระบาลโอ้โหแม่งไม่โดน โอเคโดนไหมโดนตีกูจะตีหน้ามึงแหกแล้วครับโอ้โหห้ามเข้าใกล้นะครับมีเขตด้วยเดี๋ยวผมฟันแล้วมันเลือดลดมันก็เยอะไหมมันก็เยอะนะแต่ว่ามันฟันโดนยากอะอย่างนี้นี่ผมว่าผม ใช้นี่กดคลิกขวาสแปมใส่มันรัวๆนี่มันไม่น่าจะดีกว่าหรือไงวะนะครับ โอ้จังหวะนี้คอกูเริ่มแหบแล้วครับกูเล่นกับมึงมานานมากแล้วนะเนี่ยช่วยตายให้ผมสักทีเลยครับจริงๆ Oh my god Oh my gosh มีอะไรที่เพิ่มแบบ strength แบบสุดยอดนี่มันก็บวก strength นะเอาจริงๆนะครับถ้าผมไม่บวก strength นี่มันแบบทำอะไรไม่ได้เลยนะครับนั่นน่ะ จริงๆมันต้องติดไฟด้วยนะแต่ฝนแม่งดันตกอีก ไม่ติดไฟเลยครับโอเคผมจะทำการไปอยู่หลังคุณนะครับแล้วก็ผมจะทำการตีคุณกลับไปตรงที่เดิมนะฮะโอเคครับผมไปครับไป อย่างนั้นแหละครับ มาแลกที่กันครับผม นะครับจะได้ใกล้ชิดกับปราสาทไงครับแล้วก็เวลาตายจะได้ตายตรงที่บ้านเกิดพอดีนะครับผมจะได้ไม่ต้องไปเสียเวลาเก็บศพไกลๆไงนะครับสุดยอดป่ะสุดยอดดิสุดยอดนั่นแหละครับมองหน้าผมมองหน้าทำหอกอะไรเดี๋ยวตีเอานะครับนี่นะครับมันใกล้จะตายแล้วนะครับจังหวะนี้นี่บอกว่า คือนิ้วก้อยกูไม่ใช่นิ้วก้อยกูนิ้วนางกูครับผมตอนนี้เจ๊งแล้วนะครับคือหลังจากเล่นอันนี้เสร็จครับผมก็ขอปิดคลิปเลยแล้วกันนะครับแล้วก็ขอไปทำแผลที่นิ้วก่อนนะครับผมสุดยอดมากนะครับรอเล่นนะครับผมแล้วก็ ยิงมันไปเรื่อยๆก่อนนะครับ โอ้มึงจะเริ่มไกลปราสาทมึงเกินไปละเดี๋ยวกลับไปที่เดิมกลับไปที่เดิมลูกกลับไปตายที่บ้านเกิดลูก อย่างนั้นแหละครับอย่างนั้นแหละอย่างนั้นแหละครับ โอ้ ได้ยินเสียงเมาส์ไหมกูจะเอาเมาส์กูขึ้นมากดบน <laughs> กดบนพื้นแล้วกูใช้ตีนระนาบไม่ใช่ใช้ตีนระนาบใช้ตีนยำแล้วนะครับตีนยำที่แบบ โอเค เลือดมึงเหลือเท่าไหร่วะนั่นน่ะนี่ผมสแปมไปเป็นพันลูกกันนะจริงๆอันนี้อัดมากี่นาทีนะครับเรายังฆ่ามันไม่ได้เลยจริงๆเลือดมันมีแค่200นะครับแต่ว่าตัวนี้เป็นตัวพิเศษนะครับผม ดันเกิดมาเป็นตัวแบบ super rare สุดยอด rare มากๆนะครับยัง ตายสักที เอาเฮ้ย เฮ้ย อึ๊บ มีอะไรร่วงมาไหมครับ มีครับผมมีเวลนะฮะ ขอบคุณมากเลยบ้าเอ้ยมีแค่นี้เหรอวะ เฮ้ย จริงดิ ผมนี่แหลกมากนะครับเพราะว่าดูจากสภาพแล้วเนี่ยครับผม ค่อนข้างแหลกเลยทีเดียวนะครับเพราะว่าฝนดันตกด้วยนะครับผมนี่ผมปลดล็อก achievement ไปถึงไหนแล้ววะ ไปดูก่อนนะครับachievement นะครับผมไปตรงที่Twilight Forest นะครับแล้วก็มาดูครับผมปรากฏว่าผมเอ้ยผมก็ฆ่ามันแล้วไม่ใช่เหรอวะ เทคเคนแล้วเนี่ยนี่ผมก็ฆ่ามันแล้วนะ เฮ้ย เนี่ยครับผมจริงๆ Torch the Fire Red Ring มันมี Touch the Fairy Red Tear อ๋อผมจะต้องไปเก็บไอ้ที่ที่มันเป็นFairy Red Tear ของมันนะครับผมซึ่งมันเป็นไอเทมนะครับถ้ามัน drop ลงมาแล้วเนี่ยเราจะต้องไปไล่หาเก็บนะครับผมถ้าเราเก็บมันแล้วเนี่ยมันจะปลดล็อกนะครับผม แล้วมันอยู่ไหนวะ เฮ้ย มึงตายข้างบนแล้วมึงเอาไอ้นั่นไปไว้ไหน เดี๋ยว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 กูเอาฝนออกได้ไหมครับเนี่ย ชักจะแหลกเกินไปแล้วครับ เฮ้ยจริงๆนะเว้ย จริงๆนะ ไม่งั้นนี่ผมไม่ผ่านนะเว้ย ต้องมานั่งฆ่าใหม่นี่ไม่เอานะไม่เอานะ ตรงนี้นี่มีไหมมีไหม <laughs> โอ้โหกูต้องมาลั่งไล่หาเลยครับจังหวะนี้ ตรงนี้นี่มี spawn ของ monster นะครับผม แล้วก็ตรงนี้ นี่เปิดแล้วก็ไม่มีอะไรนะครับผม Fairy Tear อันนี้มันเป็นFairy Tear ธรรมดาครับผมมันจะต้องเป็น red อะไรสักอย่างหนึ่งใช่ไหม นี่กูจะต้องหาใช่ไหมเนี่ย กูจะต้องหาใช่ไหมครับเนี่ย โอเคนะครับเพื่อจะไม่ให้เป็นการเสียเวลาท่านผู้ชมครับผมผมจะทำการตัดแม่งเลยนะครับรอสักครู่หนึ่งครับโอเคนะครับผมตอนนี้ผมได้ทำการปลดล็อก achievement เรียบร้อยแล้วนะครับผมนี่ครับ เดี๋ยวทำให้ดูนะครับผมง่ายๆเลยนะครับก็คือไอ้ตรงที่ตะกี้ครับผมคือไอ้เลือดของมันนะผมมันจะตกนะครับเราจะสามารถเดี๋ยวมันอยู่ไหนวะ นี่อันนี้ครับผมนะครับไอ้ตะกี้ครับผมเลือดของมันนะครับจะตกอยู่อย่างนี้นะครับให้เราวิ่งเข้าไปเก็บครับผมพอเก็บไปปุ๊บนะโอ้โหปลดล็อก achievement เลยครับผมอย่างชิลนะครับผมเพียงแค่ไปไล่เก็บนะครับโคตรชิลเลยครับก็คือแบบว่าถ้าสมมุติว่ามันยังไม่ผ่านหรือว่าเราไปเก็บเอาในกล่องนะครับก็สามารถทำให้มันตกแบบนี้แล้วก็วิ่งไล่ไปเก็บแค่นั้นเองนะครับชิลๆนะครับผมต่อไปนะครับผมจะได้ทำการเอาพวกนี้มันเก็บมันเป็นอะไรวะ Armor Shard Ghast tear Ghast tear เอานี่เก็บไว้ดีกว่าครับผม ผมจะเอาอะไรที่มันไม่จำเป็นออกดีวะ ทองนี่มันก็จำเป็นนะ แต่ว่ามีอะไรที่ไม่จำเป็นบ้างวะ มันจำเป็นหมดอะ อันนี้นี่อาจจะไม่จำเป็นก็ได้เอาออกไปครับผม เว้ย Divine Lock นี่จำเป็นนะครับ อันนี้ไม่เอาแล้วนะครับ โอเคนะผมเราจะทำการไปอีกที่หนึ่งนะครับ ตรงที่นี่มันเป็นน้ำแข็งนะครับ ซึ่งเราจะต้องตามไปตรงแผนที่นะครับผม โอเค แผนที่ของเรานี่เราอยู่ตรงไหนวะ ตอนนี้เราอยู่ตรง รูปหน้าเกสนะครับ เราจะต้อง warp ไปตรงที่มันเป็นน้ำแข็งเนี่ยผม ซึ่งผมจะทำการกด T ไปเลยนะครับ อย่างนี้ครับผม โอเค เราอยู่ในโลกน้ำแข็งแล้วนะครับ จังหวะนี้นะครับผมก็คือฝนตกเรียบร้อยแล้วนะครับ ว่าแต่นั้นมันรังอะไรนะครับ รังอะไรครับผม ว้าว เอลซ่า กูจะมาหาเอลซ่าวะนั่นมันตัวอะไร Hello friend Oh my gosh Oh my gosh เยติทำไมทำอย่างนั้น เฮ้ยนั่นมันบอสนี่หว่า โอ้ไม่ ใช่ไหมใช่มึงใช่เอลฟาเอลฟาไหมนี่จริงๆด้วยใช่เอลฟาจริงๆด้วยครับผมเอลฟาแลกตะบูมิดกูตบมึงนี่แหละครับเอลฟาโอ้ยโอ้ยโอ้ยมัน stun ผมอะ เป็นไง โอ้โห เยตินี่แบบร้อนเลยนะครับ ร้อนเลย จังหวะนี้นี่ร้อนเลย ร้อนเลย เฮ้ย อันนี้นี่ผมได้ Arctic ใช่จริงด้วย Arctic fur อะไรสักอย่างหนึ่งนะครับ มันเป็นขนนะครับผม มันเป็นขนหรือผิวหนัง เออ หรือว่าเป็นขนวะ หรือว่าเส้นผม ช่างมันเถอะนะครับ เป็นขนนั่นแหละ นี่นะครับ คือผมคิดว่าตัวนี้มันน่าจะตายง่ายกันเกินไปแล้วครับ นี่นะครับ โอ้โห จะทุ่มอะไร จะทุ่มหิมะใส่หน้าเหรอในไม้อีกทีไหนไม้อีกที เดี๋ยวจะกระโดดรับอ้วอุ้ย stun กู โอ้ยติด slow ด้วย ทุกอย่าง นะครับ โอ้โห ติดหมดเลยนี่ว่ะโอ้ยร้ายกาจร้ายกาจตบมึงนี่แหละครับ เอาดีครับ เอาดีครับ โอ้โห ร้อนแล้วครับ ร้อนแล้ว เต้นแล้ว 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 ไม่ไหวแล้ว เต้นแล้ว เต้นแล้ว โอ้โห กระทืบใหญ่เลย โมโห โมโห โอ้ย นี่แน่ท่าตัดผ่าน นี่นะครับ ร้อนใช่ไหมร้อนใช่ไหมเอาอีกทีนึง โอ้ ดับเลยนะครับ ว้าว เราได้อะไรมาด้วยครับผม ปลดล็อก achievement ว้าว Alpha Yeti Fur อะไรสักอย่างเป็นขนของมันนะครับ เออ ก็ดีนะ ก็ดีนะ <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ย อันนั้นมันอะไร มัชเมลโล่เหรอลูก ใช่มัชเมลโล่ไหม Ice bomb วู้ freaking ice bomb shit เอา freaking ice bomb โอ้ oh my god เออกลายเป็นน้ำแข็งเลยอะ วิเดี๋ยวแป๊บนึงผมต้องดูก่อน ice bomb มันทำยังไงวะ สนใจสนใจนี่สนใจ ทำไม่ได้ด้วย ต้องไปฆ่ามันเราได้อย่างเดียวมั้งนั่นน่ะ อุ้ยสุดยอดด้วยสุดยอด โอเคนะครับ เราเอามาใส่แล้วผมว่าผมจะต้องเอาไอ้พวกนี้ออกกันนะครับ เพราะว่าชุดของพวกนี้ผมมันสู้ของแอร์ที่ผมใส่อยู่ตอนนี้ไม่ได้เลยนะครับ เออโอเคนะครับผมจะทำการตัดไปดูอีกทีนึงนะครับว่า ตัวบอสตัวต่อไปครับผมมันจะให้เราไปสู้กับตัวอะไรนะครับผมงงกับตรงนี้มากนะครับผมเดี๋ยวรอสักครู่หนึ่งครับผมจะทำการ ผ่าน dungeon ไม่ใช่ dungeon ดิ biome ของหิมะนี่เลยนะครับผมแบบทันทีเลยนะครับรอสักครู่หนึ่งครับโอเคครับผมผมรู้แล้วนะครับว่าเราจะต้องไปตรงไหนต่อนะครับผมไม่แน่ใจนะผมเราจะต้องไปที่Aurora Palace อะไรสักอย่างหนึ่ง Palace อะไรสักอย่างหนึ่งนี่ครับซึ่งข้างในนั้นครับผมจะมี Snow Queen อยู่ใช่เปล่าวะผมไม่รู้นะครับว่ามันเรียกว่าอะไรแต่ว่าผมน่าจะมันน่าจะ Snow Queen นะครับที่มันจะมีเพนกวินเออนี่เลยครับ มันจะมีเพนกวินแล้วมันจะมี Snow Queen ซึ่งผมไม่รู้มันอยู่ตรงไหนนะเฮ้ยอันนี้เปล่าวะ Snow Queen What the จะมี Snow Queen นะครับนี่เพนกวินเหรอเนี่ยเสร็จแล้วต่อไปครับผมเราจะไปตรงอีกถ้าเราฆ่า Snow Queen เสร็จแล้วนะครับเราจะไปอีกที่หนึ่งนะครับผมไม่แน่ใจเหมือนกันตรงที่นี่มันจะมีtoxic gas ครับผมหรือว่าเป็น ควันพิษอะไรตรงนั้นจะจางหายไปครับผมเราจะช่วยเราจะสามารถเข้าไปได้นะครับแต่ว่าตอนนี้ Snow Queen อยู่ไหนโอ้โหมันสร้างมันแบบปราสาทเอลซ่านะครับจังหวะนี้มันสุดยอดมากเลยอะโอ้ย โอ้ย เดี๋ยวนั่นข้างในนั้นมีทางเข้าเอลซ่าเปล่าคือเราจำได้นะผมว่าเราเคยมาอยู่ครั้งหนึ่งนะครับแต่ว่าตอนนั้นนะครับผม biome ยังไม่เปิดนะครับแต่ไม่เป็นไรนะครับคราวนี้นี่เรามาแล้วตรงนี้นะครับผมเราจะทำการถ่ายรูปเก็บไว้เป็นที่ระทึกนะครับผมเฮ้ยเดี๋ยวขอขึ้นไปสูงๆหน่อยนะครับ โอเค จึ๊บโอ้ nice นะครับผมตอนนี้ครับผมจะทำการเข้าไปข้างในนะครับแล้วก็ไปผ่านด่านดูนะครับผมว่าเจ้า Snow Queen นี้นี่มันเป็นตัวอะไรเนี่ยครับผม อ้าวนะครับตรงแถวนี้มีอะไรไหมครับมีอะไรไหมครับมีขนวุ้ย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 ตะกี้เห็นอะไรเดินผ่านด้วยเนี่ย เออแต่เขาสร้างมาสวยนะนี่บล็อกอะไรเนี่ยครับบล็อกออโรรานะครับผม aurora block นะครับ โอ้ ว้าว ชอบมากเลยอ่ะมันสวยอ่ะอันนี้มันเป็น อะไรก็ไม่รู้แต่เราขอขุดไปสักนิดนึงนะครับผมมันสวยอ่ะผมชอบมากเลยมัน craft มาจากอะไรวะ ไม่มีการ craft ด้วยนะ ขอตรงนี้เถอะนะจริงๆ คงไม่ว่ากันเราขอแค่นิดเดียวนะครับผมตรงนี้นี่มันเป็นสีเป็นสีด้วยอ่ะเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวนายเป็นตัวอะไรอ่ะทำไมนายมาทำแบบนี้กับเราอ่ะ G G W P X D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  อะไรนะ Stumble Ice Core นี่นะครับ Ice Core Ice Core ครับ เออตรงนี้มีตัวนี้อีกแล้วเหรอ เดี๋ยวตบตายเลยครับอุ้ยเดี๋ยวมีกล่องด้วยอ่ะ ว้าว Ice Bow ครับผมแล้วก็มีน้ำแข็งนะครับแล้วก็มีน้ำ pack ice มันเป็นอะไรวะ มันเป็นน้ำแข็งตากแห้งหรือไงหรือว่ามันเป็นน้ำแข็งที่แพ็คแล้ว ว้าวทำลายยากเลยอะจริงๆโอ้หายไปเลย จริงๆมันก็ไม่ได้หายากเลยกันนักหนาบอกว่าวะแต่ Ice Bow นี่ผมว่าถ้าทางน่าจะแจ่มอยู่นะครับ เราเอานี้เข้ามาครับผม ลองเอา Ice Bow ใส่เข้าไปดูนะครับว่ามันจะทำอะไรได้บ้าง มันก็ไม่ทำอะไรแล้วเปล่าวะ มันเริ่มเจ๊งอยู่แล้วนั่นน่ะโอเคทางนี้มีอะไรบอกครับ มีกล่องนะครับผม ได้ลูกธนูมาแล้วก็เก็บนะครับโอ้ไม่เอา นะครับแต่ละอย่างนี่บอกได้เลยว่าของ เฮ้ยเดี๋ยวไอซ์โบแต่กูยิงออกมาเป็นไฟนะครับสงสัยผมใช้ตัวนี้ครับใช้ตัวของเบรสนะครับผมมันได้ strength แล้วก็ได้ไฟมาด้วยนะครับแต่ก็โอเคนะครับผมเฮ้ยแต่ผมชอบนะมันยิงง่ายดี นี่อะไรครับนั่นน่ะ Arctic Hood เป็น hood เหรอ โอ้อันนี้บวก power ด้วยนะ ตรงนี้ดีกว่านะครับ เฮ้ย อันนี้ท่าทางน่าจะเจ๋งเนาะ ผมลองกลับมาเป็นตัวเหมือนเดิมดูดีกว่านะครับว่าไอ Arctic เนี่ยมันจะทำอะไรได้ นะครับ ผมใส่ โอ้ผมใส่ hood ไอ้ยาน่ารัก แต่มันโอ้ เก็บไว้ก่อนเก็บไว้ก่อน มันน่ารักก็จริงแต่มันต้องเก็บไว้ก่อนไม่งั้นไม่รอดอ่ะจริงๆนะครับเพราะว่าของแต่ละอย่างนี่ noob นะครับ บอกได้เลยอันนี้นี่ทิ้งไปครับผมเคียวนี่เราไม่ต้องการใช้อยู่แล้วนะครับจริงๆที่เราเก็บมาผมเราแค่ ต้องการที่แบบว่าเป็นของสะสมอะไรประมาณนั้นเองนะครับแต่ว่าเรายังไม่เอาตอนนี้นะครับ กูเก็บอะไรมาอีกแล้วครับนั่นน่ะ จะ โอเคนะครับผมจะทำการแปลงร่างเป็นตัวนี้เฮ้ยตัวนี้มันบินไม่ได้แล้วเหรอวะผมจะต้องแปลงร่างเป็นตัวหนังสือเหมือนเดิมนะครับ ไม่เอาอ่ะ โอเคเป็นหนังสือเนี่ยครับชอบมาก โอเคตรงนี้นี่มีทางขึ้นไปหลายที่เลยนะครับแต่ว่าเราไม่รู้ครับผมว่ามันจะเป็นทางไหนเป็นทางหลอกอะไรบ้างนะครับ ขึ้นมาดูตรงนี้ทางนี้ทางหลอกครับผม เดี๋ยวตัวมันมีตัวแปลกๆด้วยเหรอวะ เฮ้ย แข็งไปซะ เจ้าบ้าเอ้ยโอเค เฮ้ยมันมาเรื่อยๆเลยครับ อย่างงี้ดิ เฮ้ยอะไรเนี่ยนี่นะครับอุ้ย เป็นทางขึ้นทั้งนั้นเลยครับผมผมไม่รู้นะครับว่าทางไหนเป็นทางขึ้นจริงทางไหนเป็นทางขึ้นหลอกนะครับนี่ครับผมอันนี้หลอกกูครับผมโทรนะครับตบแม่งนะครับหน้าสะบัด อันนี้เปิดไม่ได้เหรอเปิดไม่ได้ก็ไม่เป็นไร โอ้ my god เดี๋ยวมีฐานนี่ผมไม่เอาแล้วว่ะผมมี วิธีการมองเห็นแล้วนะครับจุ๊บจุ๊บ ขึ้นมาทางนี้ได้ไหม ขึ้นมาทางนี้ก็หลอกกูนะครับหรือว่าตะกี้กูเพิ่งขึ้นมา ไม่นะไม่ ทางนี้ใช่ทางขึ้นบ่อ อย่าหลอกกันนะ มันไม่ดี นั่นไง กูว่าแล้วมันหลอกกูอีกแล้วไปทางไหนดีครับนั่นน่ะ มันมีรูให้เราเข้ากี่รูวะ ทางนี้เราเพิ่งมาใช่ป่ะ เพิ่งมาทางนี้เรากำลังมาแล้วก็ขึ้นมาตรงนี้เรามาแล้วตรงนี้ขึ้นไปปุ๊บแม่งหลอกกูตรงนี้เราก็มาแล้วก็หลอกกูอีกเหมือนกัน เฮ้ยหรือว่าบางทีก็อาจจะไม่หลอก ขึ้นไปดูอีกทีเอ้ยแม่งหลอกเฮ้ยแม่งไม่หลอกไม่หลอกจริงด้วยนะครับตรงนี้ก็อาจจะหลอกกู เฮ้ยอาจจะไม่หลอกแล้วโอเค นี่ครับผมใช้อันนี้ก็ได้ครับผมแรงเหมือนกันนะครับเอ้ยแต่มันช่วย เฮ้ยเดี๋ยวทำไมมันระเบิดได้ด้วยวะ เฮ้ย เดี๋ยวใจเย็น โอ้โห ตรงนี้มันเป็นอะไรครับเนี่ย brown brown คล้ายๆ brown นี่แบบ ช่างหัวมันก่อนนะครับ ขึ้นมาตรงนี้ครับผมอันนี้อะไรครับเนี่ย Snow Guardian นะครับ ผู้พิทักษ์Snow นะครับ ผู้พิทักษ์ snow <laughs> ไม่ใช่ละอันนี้อะไรโอ้ Power IV เนี่ย เอา อันนี้หายากกันนั่นน่ะ Power IV นบไม่มีแล้วเหรอ เฮ้ย หรืออาจจะมีจริงๆนะ แล้ว Queen อยู่ไหนวะ Snow Queen อ่ะ เฮ้ย ลูกพี่เองอยู่ไหนวะ Where is your ลูกพี่เอง ไม่ได้ต้องการจะแบบเจรจากับพวกนี้นะครับผม เพราะว่าเราคุยกันคนละภาษานะครับ แต่พวกนี้มันแบบพวกแบบกากด้อยแล้วนะครับ โอ้โห กูติดขัดเลยกู แหมไม่ได้เลย เฮ้ย มึงช่วยเลิกให้กูติดขัดได้ไหม แล้วเดินทางให้แบบสะดวกสบายนะครับ ตรงนี้เรามาแล้วนี่หว่า แล้วเราก็มาตรงนี้แล้วกูก็ขึ้นไปแล้วกูก็ไม่เจอตัวเฮ่อะไรเลยเนี่ยนะ อย่า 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 อย่าเล่นแบบนี้ นะครับผม คือโอ้ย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 ผมไม่รู้นะครับว่าเราจะไปยังไงต่อเลยทีเดียวครับ อาจจะมีประตูครับผม แต่ว่าด้วยความที่ผมบินมานะครับ อาจจะเราแบบว่าไม่ได้สังเกตนะครับผม เราจะทำการเดินไปตรงบันไดแบบนี้ดู เผื่อเราจะไม่พลาดอะไรดีๆ แล้วกูก็ มีไหมมี ทางนี้มันขึ้นไปได้นี่นะ พอขึ้นไปได้ปุ๊บแม่งตัน เฮ้ยไม่ตัน ทางนี้โอเค เฮ้ยจะว่าไปบันไดนี่มันก็สูงเนี่ยครับ เราเมื่อไหร่จะเจอลูกพี่เองวะ นี่แน่ตบ คือผมยอมรับนะครับผมว่าเขาทำออกมาได้ดีจริงนะครับ ของ สิ่งก่อสร้างนะครับ สิ่งก่อสร้างที่ผมยอมรับว่าทำออกมาได้แบบดี ดีมากครับผม ผมให้เลิศเลยนะครับ แล้วก็จังหวะนี้นี่แบบตัวม็อบนี่ผมก็ให้ 9 เต็ม 10 นะครับ เพราะว่ามันก็ทำออกมาแบบได้ดีนะครับ สวยเหมือนกันนะครับ ทำให้แบบเข้ากับบรรยากาศนะครับ เนี่ยแหละครับโอ้ ว้าว กูจะได้เป็นแบบชุดแบบเต็มตัวหรือไงนะครับ ชุดแบบเต็มตัวเอาเฮ้ยเดี๋ยว มึงมีทางขึ้นอีกปะ พอเราลองบินวนรอบๆแล้วเนี่ย เหมือนมึงจะไม่มีทางให้กูนะ เหมือนมึงจะไม่มีทางให้กูนะครับ วันนี้ผมต้องไปยังไงวะเนี่ย อุ้ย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  ลองขุด ตอนนี้เราถึงไหนแล้วเนี่ย ถึงตรงนี้อยู่นะครับ คือผมไม่รู้นะครับผมว่า ตัวบอสมันอยู่ในไหน ผมคิดว่าต้องอยู่ในเนี้ยจริงๆจริงๆจริงๆ ผมให้เดาเลยจริงๆ กูแม่งอย่างนี้เลยแล้วกันนะครับ เพราะว่าเราขึ้นแม่งทางมาเราก็มาผิดทางแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นไม่เป็นไรนะครับ เราจะทำการนี่เลยนะครับ cheating นะครับผม <laughs> ออกมาอย่างนี้ ice bomb ice bomb กูเจ็บไว้ที่ไหน อันนี้นี่มันเป็นชุด Arctic ช่างมันเถอะ ชุดมันแบบแค่ดูสวยอะถ้าเอาจริงๆนะ มันแค่ดูสวยครับผม แล้วจังหวะนี้ครับ กว่าทางไปต่อไม่เจอ <laughs> กูหาทางไปต่อไม่เจอ เลิศอะ เลิศมากอะ ทางไหนดี ไม่รู้ล่ะ ขุดขึ้นแม่ง เฮ้ยเดี๋ยว เดี๋ยวนะ เหมือนมึงหลอกกูเปล่าตรงเนี้ย เหมือนมึงหลอกกูนะครับ ตรงนี้ไม่น่ามีแล้วแหละจริงๆต้องไปอีกปราสาทหนึ่งเลยเหรอ มันมีกี่ปราสาทวะเนี่ยเอลซ่ามันอยู่ไหน ให้ตายเถอะ ราชินีหิมะ นะครับผม ตรงนี้นี่แบบว่าไม่ได้เลยนะครับมันส่องแสงนะครับผมเดี๋ยวผมชอบบล็อกนี้นะเฮ้ยเดี๋ยวกูดันกดนั่งกด shift GG เลยผมขอโทษทีนะแม่งทำลายปราสาทคุณไปมากกว่าครึ่งเลยอ่ะอู้ Ice Sword แต่มันใช้ได้แค่ไม่กี่ครั้งเองว่ะ เอานี้ทิ้งนะครับผมจะเก็บเอาไว้นะฮะอาจจะเป็นแบบคอคอลเลกชันที่แบบเจ๋งมากนะครับผม อู้ ขอโทษทีทำเป็นรูใหญ่เลยว่ะโทษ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  นะครับไม่ได้ตั้งใจไม่ได้ตั้งใจ เดี๋ยวอาจจะมาลองหานะครับว่า มันอยู่ตรงไหนกันนะครับตรงนี้นี่เรามาแล้วเพราะว่ามันเป็นอะไรไม่รู้กูเห็นอยู่นะครับมันเป็นอะไรไม่รู้แต่ว่ากูเห็นอยู่ ตรงนี้นี่บอกได้เลยเราเห็นซากที่เราเคยมาทำเอาไว้นะครับผม ขึ้นมาตรงนี้นะครับ ทางนี้ เราเคยมาหรือยัง เดี๋ยวทำลายก่อนเฮ้ยมันแยกไปได้หลายทางนะเฮ้ย แต่ตรงนี้นี่เราแน่ใจว่าเราไม่เคยมาครับผมเฮ้ยเดี๋ยวนี่ธนูเลยครับ Ender Bow นบ ไม่เอาหรอกครับจริงๆ ผมคิดว่าเจ้าหมอนี่ของผมดีกว่านะครับ แล้วก็เจอ Snow Guardian ช่างแม่งนะครับเราบินขึ้นไปข้างบนเลยครับ โอ้ my gosh มึงหลอกกูว่าตรงนี้เป็นทางที่กูออกไป เยี่ยม สมมติก็คือกูเคยมาแล้วนะครับผมตรงนี้นะครับ เดี๋ยวเหอะเดี๋ยวเหอะ ชักจะงงแล้วครับนั่นน่ะรอสักครู่หนึ่งนะครับตัดแม่งเลยดีกว่า คุณผู้ชมครับผมคิดว่าเราน่าจะใกล้มาถึงแล้วนะครับผมเพราะว่าผมได้เข้าทำการเข้าไปในห้องห้องหนึ่งครับผมปรากฏว่ามีอย่างเงี้ยครับผมเป็นห้องที่เราไม่เคยเห็นเลยนะครับ แล้วก็มีตัว Blaze <laughs> มีตัว Blaze แบบแปลกแปลกใหม่ๆนะครับผม ผมคิดว่าเราน่าจะใกล้มาถึงแล้วนะครับ เดี๋ยวเหมือนผมได้ยินเสียงใครพูดอยู่เปล่าวะ ให้ลองบินขึ้นมาดู โอ้ Blaze แบบแปลกๆนะครับเฮ้ยเดี๋ยวมึงเอามารวมกันมั่วเลยนี่หว่า ขึ้นมาดูตรงนี้โอเค นะครับถ้ามันมีหิมะอย่างนี้ผมคิดว่าเราน่าจะเจอ พญาสโนหิมะอะไรประมาณนั้นแล้วนะครับผมเพราะว่าดูจากสภาพแล้วเนี่ยมันทำออกมาได้แบบ หิมะเต็มไปหมดเลยนะครับ ใช้เวลาหา ประมาณ2นาทีนี่ไง Snow Queen เฮ้ยเอลซ่า ไหนลอง Let it go เราสิ โอ้ไม่ ทำไมทำแบบนี้ แต่ขอโทษด้วยล่ะ แต่ว่าไปคือเธอก็น่ารักนะแต่เราจำเป็นที่จะต้องฆ่าเธออะไม่งั้นเราไม่สามารถไปต่างถิ่นได้นะจริงๆขอโทษด้วยจริงๆนะจุ๊บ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 โอ้โหตบแม่งเลยตบแม่งเลยครับ Snow Queen Snow Queen เดี๋ยวใจเย็น Snow Queen Snow Queen โอ้โห Clear Sky นะครับผมได้หัว Snow Queen มาแล้วหัวเนี่ย เฮ้ยไม่ใช่เอาอันนี้ออกไม่ได้ครับผม มันเป็นอาหารนะครับ ตรงนี้นี่เป็น เราได้อะไรมาเนี่ยครับ Snow Queen โอ้โหเสียดายมากเลยอ่ะ เฮ้ยอันนี้มันอะไรครับนั่นน่ะ เอาอะไรออกดีเอ่ย gold nugget ออกไม่ได้แต่ในท่านคอร์สผมใกล้หมดแล้วอ่ะเดี๋ยวผมต้องกลับไปเอาที่บ้านก่อนใช่ไหมนั่นน่ะ นี่นะทริ นี่ทริหรือไทป์โบโอ้โหยิงที3นัดโอ้โหแหลมแล้วลูกธนูกูล่ะ โอ้โหเดี๋ยวมันยิงออกมาแค่นัดเดียวเหรอว้าหายไปนัดเดียวแต่กูได้กลับมา3นัด เอาเฮ้ยกูได้กลับมาแค่3นัด What the heck ช่างไม่เหมือนจริงเอาซะเลย แพ็คไอโอเคนะครับ เนาะทำออกมาได้ดีทำออกมาได้ดีครับผมจังหวะนี้นะครับก็ ขอปิดคลิปลงไปก่อนเดี๋ยวนี้อะไรครับเนี่ย โอ้ช่างมันครับอันนี้อยู่ใน mod ตูดๆนะครับผม mod ที่เราไม่ค่อยได้สนใจนะโอเคนะผมว่าใครชอบกดไลค์ผมชอบมากๆกด sub นะฮะเอาไว้ติดตามกันกับใน part หน้านะผมว่าผมจะทำการไปที่ไหนต่อนะผมสำหรับ Crundee Craft นะครับผมตอนนี้นะครับผมก็บุก Twilight Forest กันอย่างมันๆเลยนะครับผมแล้วก็มี mod ประหลาดๆมากมายนะผมไม่ใช่ mod เถอะม็อบตัวประหลาดๆมากมายนะครับที่อัปเดตเข้ามาใน Twilight Forest นะครับผมก็เอาไว้ติดตามชมกันดีกว่า กันเลยดีกว่านะผมว่าใครชอบกดไลค์ผมชอบมากๆกด sub นะสำหรับผมนะขอบคุณมากครับ